280,000บ้านนะผมอยากจะขอดูแล้วก็ขอสอบถามเกี่ยวกับแบบบ้านได้ไหมครับ
ได้ครับ
นี่ก็เป็นแบบบ้านที่พี่ช่างได้ทำมานะครับ จะเป็นประมาณนี้คือสวยมากๆแล้วทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ผมจะเอาไปแปลงเป็นแบบบ้าน 3D นะครับอยู่ในนี้มันก็จะเป็นแบบกระดาษเขียนเขียนเนาะคือมันก็ยุคเก่าแล้ว แต่ว่าผมก็จะเอามาอัปเดตให้มันเป็นแบบแปลนบ้าน 3D ให้ทุกคนได้เห็นกัน ดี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 งามๆขึ้นนะครับผมอยากจะขอสอบถามนะครับว่าอันนี้ทำทำไมเหรอครับ
คือมันเป็นการเอาใจใส่ รายละเอียดให้ลูกค้า เพื่อลูกค้าจะได้มีความมั่นใจแล้วก็เข้าใจในเนื้องานที่เราจะสร้างให้ ไม่ใช่ว่าเราพูดไปอย่างทำไปอย่าง คือสิ่งที่เราสร้างหรือเราจะนำไปให้ลูกค้าเนี่ยมันต้องตรงประเด็นตามที่พูดคุยตกลงกันไว้ เหมือนแบบบ้านเสาเป็นยังไงอิฐเป็นยังไงแผ่นสันไทยที่ใช้มุงนี่เป็นยังไง เราต้องทำรายละเอียดในส่วนนี้ให้ลูกค้าเข้าใจมากที่สุด ก่อนที่จะตกลงทำสัญญากัน ลักษณะนี้คือการแจ้งให้ลูกค้าเข้าใจก่อนในเบื้องต้น คือรายละเอียดในส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญ มาก ขั้นตอนหนึ่งที่เราจะละเลยไม่ได้ก่อนที่เราจะทำสัญญากับลูกค้า อันนี้คือมันเป็นรายละเอียดในเบื้องต้นที่เราจะสื่อให้ลูกค้าเข้าใจกับเราได้
งั้นขอสอบถามนิดนึงนะครับไอ้หลังบ้านหลังเนี้ยเนี่ยที่พี่ช่างเขียนเนี่ยมันตกที่หลังละเท่าไหร่ล่ะครับ
ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะเราทำตามแบบ ที่ลูกค้าส่งมาให้ตามความต้องการแต่เป็นเนื้องานของเรา มันจะอยู่ที่ราคา 280,000
280,000
280,000 ครับ
โอ้แล้วโอ้โห
ว่ารายละเอียดเชิงลึกในเบื้องต้นนี่มันจะเป็น ทางส่วนของลูกค้าส่วนหนึ่งแล้วก็ทางเราส่วนหนึ่ง มารวมกัน ถึงจะมาเป็นราคาตัวนี้ คือเขาจะยึดถือราคา 150,000 แล้วเขาจะมาเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆขึ้นมันก็จะตกเป็น 200,000 280,000
280,000โอ้280,000นี่รวมระเบียงด้วยใช่ไหมครับพี่ช่าง
ใช่ครับ
ปะโอ้โห มีเสาเหล็กยื่นกับหลังคายื่นออกมาอย่างนี้ด้วยนะครับทุกคน
ตามภา
280,000นะ
พเลยครับ
ตามภาพเลยนะครับตามภาพเลย
อันนี้ยังไม่ได้ลงรายละเอียดเชิงลึกคือมันเป็นรูปแบบคร่าวๆห้องกว้างเท่าไหร่อะไรยังไง
ครับ
รูปบ้านเป็นยังไงแต่รายละเอียดเชิงลึกพวกฝ้าสีไฟอะไรยังไงนะมันจะไประบุกันอีกทีหนึ่งกระเบื้อง ห้องน้ำจะใช้เป็นแบบไหนชักโครกหรืออะไรยังไงตัวนี้มันจะไประบุ ในขั้นตอนทำสัญญาอีกทีหนึ่ง
ครับ